ยืดตุยตุดใน
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านเมื่อกี้ก็ได้ยินเสียงเขาบ่นนะ เอฟ ซี นะครับอ่ะแล้วเราก็ถามเลยแล้วกัน
เปิดใจเลย
อ่าถามพี่เอกได้ข่าวว่าพี่เอกเนี่ย
เออ เออเอาดิ
กลางคืนเนี่ย
นะ
อ่าพี่เอกอันแฟนของพี่เอกเนี่ย ชอบลุกมาทำอะไรตอนกลางคืน
เออตีสองตีสาม
เห็นเห็นเมื่อกี้คุยกันนอกรอบ
ใช่ใช่
ทุกคืนเลยเหรอพี่เอก
เออ เขามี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 ชู้เปล่ามีกิ๊กเปล่า
ฮะ เขาเขาลุกมาคุยโทรศัพท์กับใครตอนดึกๆอ่าเขาขึ้นก่อนเนาะ
เออคือเอออย่าคิดงั้น
อืม
ว้ายโอ้โห
หาค่อย
ปิดคลิปแล้วเริ่ม
ตด
อยู่
ใหม่ได้ไหม
ใต้ลมเด้อ
โอ้โห
ไหลลงไปโน่น
โอ้ตายแล้วเข้าคอเลย อ่ะเปิดอายักนะยักนะ
ตดดัง ตดดังคนรักเขาว่า
อะไรนี่เวีย
อันแบบบาวันรถหรอ
ตดตดดังนี่ตดไม่ไม่ไม่เหม็นหรอกชุมนี่
พี่ ฮะ แล้วโอ้ทางนั้นก็ตดบ้าง
ตดเบาๆแล้วมัน
เอกกี้
อ่า
ร้อนตูดร้อนตูดมันจะนั้นอันตราย
ซียู
อ่าโอ
มาก
สวัสดีคร
เคโอเคผมเอาบ้างั
บ เอาอะไร โอ
เออ
อ่ะตดอืม
้
ออกจริงนะ
ซ้ายขวาเลยค่อย
อ่ะ
ผมอยู่กลาง
เออ
สอบถามพี่เอก
เออ
ครับ
คลิปนี้ฝากถึงเมียของพี่เอกเนาะ
เออมีบนอยู่
อืม
เมื่อกี้เจ้าบอกว่าเมียเมียของเจ้าเนี่ยชอบตื่นมาตอนตอนตอน
อืม
อืม
เที่ยงคืนหรือว่าตีหนึ่งตีสอง
เออดึกๆก็ดึกๆกันบอกดึกๆอ่ะ
ประมาณประมาณเวลาเท่าไหร่
เจ้าทำโมโหเหรอ
ดึกๆอ่ะ
ประมาณดึกดึก
ดึกๆอ่ะ
เจ้าโมโหเหรอน่ะ
อืม
อืม
ผมโมโห
เหรอเจ้าเครียดเหรอ
ประมาณประมาณดึกดึกแค่ไหน
ไม่รู้จะระบายให้ใครฟัง
ผมว่า ผมว่าต้องมีชู้แล้วเลย
ถ้านับเวลาก็ประมาณตีหนึ่งตีสองนั่นแหละ
ประมาณตีหนึ่งตีสองเมียเจ้าจะลุกมา
ไอ้กี้ดู
ลุกมาทำอะไร
ไอ้กี้โม ไม่มีชู้
ฮะ
โมมีชู้แล้วในหัวดิ
ไม่รู้จะระบายให้ใครฟังเหรอ
ลุกมาทำอะไร
เออ
เห็นอ่ะอ่ะอ่านี่จริงๆนะ
เจ้าคนงุมงุมคนเดียว
เอฟ ซี
เออโมโห
คืออันนี้อันนี้พวกนี้นะผมไม่ใช่ว่าเพิ่งเคยได้ยินเจ้าพูดเมื่อกี้
อืม ตัวบ่อยแล้ว
แต่ว่าเจ้าอ่ะพูดให้ค่อยฟังได้ยินบ่อยมาก
อืม
น่าจะประมาณสี่ห้าครั้งได้แล้ว
เราไอ้ที่
อืม
เราสิ
นะประมาณสี่ห้าครั้งได้แล้ว
ใช่ อืม
วันวันนี้ก็เลยอยากจะมาเปิดใจสอบถาม
ระบายระบายระบาย
ใช่
หรือหรือไม่ก็ให้เจ้าเนี่ยมีช่องทางในการระบายความอัดอั้นตันใจ
อืม
บางครั้งเนาะเรื่องเรื่องแล้วก็อย่าเก็บคน
อ่า
จะหาหน่อย
เดียวมันจะทรมานไงมันจะอาจจะ
เออ
ฮะ
คิดอื่นได้นะครับผม
เออ
อืม
เอออ่ะเจ้าเจ้าพูดเลยผมให้สิทธิ์เจ้าเต็มที่
ก็
นี่ขอก่อยแล้ว
คือเขาจะตื่นมาดึกๆ
เออ
ผมนอนกับเขาคนละที่ใช่ไหมนอน
อืม
เอานั่นคนที่ตัวนี้
คนละที่ นอนมันมันห้องมันเล็กมันนอนด้วยกันมันเบียดกันดูตัวผมกับเขา
ไม่นั่นด้วยกันเลยเหรอ
อืมมัน แล้วมันจะร้อนนะนอนใกล้กันไม่ได้
เออ เอา
อ่ะ
ทีนี้
เมียนอนข้างในบอกเจ้านอน
พอนอนปุ๊บ
เออ
ข้างนอก
ดึกๆเขาจะ <coughs> ลุกมาทำอะไรไม่รู้
เออ
เป็นเดือนแล้วนะ
ทุกวันเดี๋ยวทุกวันนี้เจ้าไม่ได้อยู่อยู่ด้วยกันเหรอ
โอ้
อยู่ด้วยกันแต่ว่า
แต่ว่านอนนอนคนละที่
เออนอนแยกกันเพราะว่า
นอนแยกมุ้ง
เพราะห้องมันเล็ก
คนละมุ้งไหม
คนละมุ้งเลยผมนอนกับลูกชายคนกลาง
เริ่มเริ่มเริ่มมีโอกาสนอนในมุ้งนี้กันหรือเปล่าแต่ละคืนเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ ไปเลย
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าเจ้านอนเจ้านอนกับใครทุกวันนี้
ผมนอนกับลูกชายคนกลาง
แล้วอันแม่อันแฟนเจ้าดิ
นอนกับลูกชายคนเล็ก
ไอ้ตั้นไอ้ตั้น้
โอ
นอนกับกัปตัน
ไอ้อีกนอนกับบู้
อืม
แล้วแล้วทีนี้
อืม
อ่ะเล่าต่อแล้วทีนี้ยังไง
ก็ เป็นเดือนแล้วเดือนกว่าแล้วนี่เขาลุกมาดึกๆทุกทุกวัน
ผิดสังเกตแล้ว
แต่แต่ก่อนเป็นไหมแบบนี้
เคยเป็นเคยเป็นแต่ว่าหายไปพักหนึ่ง
เพราะว่าช่วงนั้นมันยังยังยังไม่มีตัวกวนอยู่นั่นน่าจะไม่มีอะไรกวนใจเนาะเขาเลย
มันเขาแฟนเจ้าลุกมาทำอะไรช่วงนี้
เออเขาลุกดึกๆทุกวันเขาลุกมาทำสิ่งนี้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู
สิ่งไหน
เหรอนี่เหรอ เออ
นี่
เขามาให้นม
เออ
หมา
เออ
แมว
ไอ้ เขา
ลุกมาป้อนนมหมา
ให้นมหมา
ทุกคืน
เอานมเขานะบอก
ไม่ใช่เขาจะมีนม
ฮะ
นี่
จะมีนมของเขาจะมีสลิงที่เป็นฉีด
เออ สลิงสลิง
สลิงอ่ะฉีดยาน่ะ
เออ
ป้อนป้อน
แล้วเขาจะเขาจะดูดนมแล้วก็ใส่แก้วแล้วก็จะฉีดเข้าปากหมา
เอานมนมหมา
เออ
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 ป้อนนมหมา
ป้อนนมหมา
ตอนดึก
นี่
ใช่
ทำไมไม่ป้อนตอนเช้าตอนเช้าตอนเย็น
เออ
ก็หมาที่
หมามันเด็กน้อย
หมามันตัวเล็กมันหิวดึกๆบางทีแม่เขาก็ไปหากินร้อง
ร้องมันร้องนะ
อืม
มันร้องนะ
เขาก็ลุกลงไป
โอ
อื้ มมันร้องแอ้งแอ้งก็เลยลุก
เออ
เรื่อยๆไอ้กี้เคยร้องเปล่า
ผมร้อง
เออ
ไม่ใช่
นี่มันร้องเดี๋ยวเดี๋ยว
ก่อนหน้านั้นหายไปพักหนึ่ง ก่อนหน้านั้น ลุกมาให้นมอะไรรู้ไหม
ให้นมเลย
นมแล้วมันอีก
นมแมว
มันอีกเอ้า
นมแมว
พอแมวโตแล้วไม่กินนมแล้ว
อ่า
หมาดันมาคลอดพี่น้อง
เออยาวเลยดึกลุกทุกคืนเลยคนนี้
โอ้
เออ
เอามันไม่ไม่ได้กินนมแม่ของมัน
เออ
กิน
แต่แม่มันหากินมันก็คืนมัน
แต่ว่า
แม่
แม่ไปเลาะหากินเนาะ
แม่หมาก็คือเขาจะเลาะหากิน
ลูกก็หิวนมร้อง
ลูกก็หิวนมร้อง
อ่า
เออเมียเอกกี้เห็นก็ยินก็ลุกป้อนนมให้
อ่า
ลูกป้อนนม
อืม
อืม
ผมไม่ได้ลุกมาถ่ายคลิปผมง่วง
พี่เอก
เออเออ
นอน
นึกว่าลูกมาหาเจ้าบ่ เจ้าอุตส่าห์
เฮ้อผมก็
ก็มีอยู่
ดีใจ
ดีใจอยู่แล้วนึกว่าจะลุกมาสะกิด
มีอยู่ถ้าเอกกี้ร้อง <coughs> ไอ้รู้เรื่องไงเออ
อืม
อืม
เออ
แต่ว่าเอกกี้ตการแล้ว
จะเป็นเดือนแล้วนี่
อืม
เหรอ
เออผม
ฮะ
เออ
อะไรจะเป็นเดือน
เขาลุกมาอย่างนี้นี่
เออลูกป้อนนม
โอ้
แต่ตอนนี้ดีหน่อยหมาเขาเริ่มโตแล้ว
ไปนอนแล้วเหรอตาตา
เฮ้ยปากอะไรปากดำไปเลย
อืมอืม
นั่นปากเอ้ยยักษ์มาเลย
แต่
ไปนอนกับปูเหรอ
แต่แล้วปากดำแล้ว
แต่ก่อนอ่ะหมามีสี่ตัว
เออ เออ
อืม
เขาจะ สี่เออสี่สองแม่เป็นห้าตัวเนาะ
เออ
แล้วก็จะไล่ไล่หลุดกันมาหน่อยตอนนี้ให้คนอื่นไปแล้วสองเหลือสองเหลือสาม
อืม เออ
อีกตัวหนึ่งอ่ะจะไม่กินนมจะไม่ค่อยกินนมแล้วกลางคืนจะไม่ค่อย
โอ้
อืม
ร้องเหลือสองตัวเล็กๆตัวเนี้ย
ดูครับ
อืม
เออ
เออที่กินนมเนี่ย
นอนสบายใจเลยเนี่ย
นี่
ว่าง่ายตอนดึกๆหมาน้อยมันร้องอยากกินนมก็เลยต้องลุกมาเอาเอานม
มันร้อง เออ
เอาใส่ไอ้สลิงที่เขาฉีดยาน่ะยัดใส่ปากป้อนนมมัน
เออ ป้อนนม
เออ
มันกินอิ่มแล้วมันก็เงียบ
ใช่
เออ
แล้วจะลุกอีกไหมตอนตอนดึกกว่านี้ลุกลุกอีกไหมตีสามตีสี่
บางครั้งวันส่วนมากจะวันละครั้งแต่บางบางวันก็มีสอง
ที่สามที่สี่จะลุก
อืม
มี
ลุกหาเอกกี้
อืม
ก่อนก่อนก่อนเช้าอ่ะ
เจ้ารู้ดีที่มาหา
อืม
หุงข้าวปลุกหุงข้าวไง
อืม
เมื่อล่ะ
แล้ว อ่า อ่าแล้วแล้วแล้วยังไงทีนี้เจ้าเจ้านอนไม่หลับหรือว่าเจ้านอนไม่อิ่มหรือว่าอะไร
ไม่ใช่ไม่อิ่มอิ่มอยู่
มันก็ไม่ใช่ไม่อิ่มนอนไม่หลับเดี๋ยวเขาก็งงว่า
คือหมายคือแฟนเขาน่ารักไงแฟนเขา เป็นคนแบบรักสัตว์ไง
เออแบบเขาแบบทุ่มเท
อ่า
เออเนี่ย
นะเขาก็
เขาทุ่มเท
เขาก็งึดเขาหนนะเขาก็งงว่า
เออว่าเขาทำได้ไงเรื่อง
เขาแบบรักแบบรักจริงๆอะนะ
เรื่อง เรื่องแบบนี้คือมันมัน
เออ
คนธรรมดาไม่ทำได้ไงคือ
อืม
เขางึดแฟนเขา
เออผมก็งง
อืม
อืมมัน
แต่ก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะน่ารักดี
ผมพูดไม่ออกนะผมผม
เออ
ผมผมผมเนี่ยเถียงไม่ออกเพราะว่าผมเคยเลี้ยงอาหลง
เคยเลี้ยงใช่ไหม
เออ
คือตอนแรกไม่ได้รัก
เออใช่จริง
อ่า
ตอนตอน
อ่า
มันคน
แรกนะผมไม่ได้รักหมา
ผมเหมือนกันเลย
อ่า
เออแต่ว่าพอเลี้ยงแล้วอ่ะเลี้ยงสักพักอ่ะไม่ใช่เลี้ยงปุ๊บรักปั๊บเลยสักพักเลย
อ่า อ่า อ่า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 
ต้องใช้ต้องใช้เวลา
เออใช้เวลาสักพักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เริ่มละ
อืม อืม
ครับ
เริ่มเริ่มจะเออ
ผูกพัน
อ่าเริ่มจะผูกพันมันหิวก็ต้องหาให้มันกินอ่ะ
อ่านั่นแหละ
อืมอืม
เออเหมือนเราเลี้ยงวัวเลี้ยงควายวันที่เราจะขายเราร้องไห้อ่ะ
ถูกต้องมัน
อืมใช่ใช่อาจ
ใช่ไหม
มัน
จะมีอาจจะใช่
มันแบบมันรู้สึก
อ่า
มันความรู้สึกจะว่าอะไรเนาะมันก็ผูกพัน
อืม มันผูกพัน
อืมนะครับผม
หมาก็เหมือนกัน
อืม แล้วลูกผมก็เป็นอย่างนี้ทุกคน
ดีๆนะ
อืม
จะกินจะนอนอุ้มหมาแมวนอน
มี
เออ
กอดนอนโอ้โหตลอด
มีอีกวิธีหนึ่งที่ที่จะตัดได้
ยังไงอ่ะ
เออ
อย่าเลี้ยงถ้าเลี้ยงแล้วคุณรักแน่นอน
ใช่ทุกอย่างนะทุกอย่างเลย
อืม นั่นแหละตอนเนี้ยผมไม่ใช่หมาผมอ่ะผมก็เริ่มรักแล้วรักแล้วล่ะ
ใช่
ใช่ไหม
หมาพี่บ่าวเทโซ่เนี่ย
มาอยู่กับผมเฉยเลย
<laughs> ไม่ ไอจีจี้เนี่ยตอนแรกไม่ได้อยู่สายตาเลย
เนี่ย เอ้วันนี้กลับกลับบ้านผมนะวันนี้นะ
นอน
มันมันมีที่นอนอยู่ตรงที่ตากผ้าผมอ่ะมันนอน
เออ
อยู่มันมีถังน้ำใช่ไหมมันก็นอน
เออ
เออ
วันนี้ผมเห็นมันคงร้องเรียกมันอยู่มันก็
นอนกด
มันนอนมันก็เย็นมันมีน้ำซึมน้ำเย็นไง
อ่า
ที่ประจำของมัน อยู่ข้างบ้านนั่นแหละ โอ้ยหัวเราะคนเดียวผมเลย
<laughs> อ่ะสรุปนะ
ผมซื้อไป
เอฟ ซี ก็ฝากคลิปนี้ถึงเมียพี่เอกเนาะ
นะครับ ครับ
ว่า เอ่อถ้าดึกๆนะฮะก็
นะครับผม
เออ
เอ่อ
ลุกหาพี่เอกมั่ง
ก็ใจลุกหาตัวเองน้องมาได้
เอ่อลุกมาหาพี่เอกบ้างเนาะ อย่าลุกมาหาแต่น้องหมา
เออ เออบางครั้งก็น้อง
เฮ้ย
บางที
มาก็
เดี๋ยว
ก็
เข้าใจอยู่
เอฟ ซี ก็หาว่าผมน้อยใจแย่ง
มา
เออ
ความรักหมาอีก
บางบางบางทีก็ให้ให้ให้นมพี่เอกบ้าง
เออ ไม่ป้อนน้องมาแล้วป้อนพี่เอกบ้างไอพี่บ้างอย่างเงี้ยนะ
อ๋ออ่าโอเค
พอพี่เอกมัน้
เอาแล
พอพี่เอกคือมันร้องเขาร้องไม่รู้แต่อาจจะไม่เข้าใจนั่นน่ะ
ว
อ่า
เออมาร้องเองเองเอง
เจ้าต้องร้องเหมือนเหมือนหมาไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องเนาะ
เออแต่ได้สิโอเคครับโอเคครับโอเคครับครับสวัสดีครับ
เอา ก็
เปิด
ไปแล้ว
ครับ
เปิดใจแบบแบบสนุกสนานเนาะ
เออ
ครับผม
สนุกสนานกันไปนะพี่น้อง
ฝากไว้เท่านี้นะ
เอฟซีเนาะนะครับแต่มันคือเรื่องจริงนะครับเอฟซี
เอฟซี
จริงจริง